มื้อนี้เฮาสองคนสิมาอัปเดตข่าวสารของแม่แพรวพราวแสงทองโอ้โหมื้อนี้งานก็หลายเด้มื้อนี้
ค่ะ
วันนี้มีสองงานแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีช่วงนี้ทัวร์เนาะทัวร์
อืม แม่นค่ะ ช่วงนี้เป็นอัน on tour
on tour ระยอง กรุงเทพแถวๆปริมณฑลแถวๆนั่นแหละเขตภาคกลางตะวันออกใกล้ๆกันนั่นแหละพี่น้องแล้วที่นี่ก็ไปขึ้นกับแม่ใหม่ด้วยนะ
แม่นค่ะ 3 วันติดวันนี้น่าจะวันสุดท้ายในการขึ้นร่วมกันปะทะใหม่พัชรีชัยเลิศ
3วันติดแมนปะทะเพ แมน
เออ
แล้วเมื่อคืนน่ะแม่แพรวก็อยู่ที่ไหน เนี่ยล่าสุดอยู่ที่ อะไรนะเมื่อคืน
เมื่อคืนทำการแสดงร่วมกับพี่ใหม่พัชรีคือกัน
อยู่ปู่เจ้าสมิงพราย30
ค่ะ
เมษาเมื่อคืนเนาะอยู่ปตทปู่เจ้าสมิงพรายมันไปดีแท้มองนี่ แต่ว่าไปมองนี่ไปย่ามใดนั่นคนกับอายะคนกับหลายเด้อ
พ่อไปปีใดคนหลายเพิ่นก็อยากจ้างไง
เออ
เออเพิ่นก็อยากจ้างแทบซุปี
เด็กเด็กก็ชมฟรีไม่เกิน 12 ปีก็ชมฟรี
ค่ะ
แล้วก็บัตรในราคา 200 บาทค่ะพี่น้องที่ปู่เจ้าสมิงพรายเนาะก็ไปบ่อยนะ
พระประแดงบอก
พระประแดงเออ
ค่ะ
เมื่อคืนนั่นมือแรกนี่ก็อยู่พระประแดงได้ล่ะสาวเนยนี่ไง
น่าจะเป็นงานของเพิ่นนั่นแหละเพิ่นก็จ้างมา
งานวันนี้วันที่1พฤษภาเวทีแรก1ทุ่มถึงเที่ยงคืน30พระประแดงอาเขตแพรวพราวปะทะใหม่พัชรี เวที2ร้านอีสานอินเตอร์ปิ่นเกล้าตี 1:30ค่ะพี่น้องมื้อนี้กะไปให้กำลังใจแม่แพรวกันหลายๆ แล้วก็เมื่อคืนก็ส่งงานขอบคุณพระประแดงโปรโมชั่นพระประแดงโปรโมชั่นเนาะเพื่อนกระแทกหาค่ะพี่น้องนี่แม่แพรวแท็กหา
ค่ะ นะคะพระประแดงโปรโมชั่นนะคะขอบคุณงานในเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
แมน แมนขอบคุณแฟนคลับที่น่ารัก ขอบคุณกำลังใจดีๆ ของกินของฝากจากพี่แพรพี่นก พี่จิ๊บพี่หมวย พี่ขวัญ พี่แอล และพี่ๆแม่ๆบ้านฮักน้องเพลง บ้านฮักน้องวินเนอร์ ขอบคุณมาลัยออนไลน์จากพี่มนอังกฤษ 1,000 บาท ขอบคุณพี่ติ๊กลาสี 1,000 บาท ขอบคุณแม่พิษอเมริกาด้วยนะคะ ขอบคุณติ๊บหน้าเวทีจากทุกๆคนนะคะ อบอุ่นมาก แฟนคลับป๊า
เบิ่งติล่ะพี่น้องแฟนคลับลุ่ม
ด ว่าแต่ยายแพ้วไปใส่เนาะว่าแต่เกิดแพ้วไปใส่มันตีละพี่น้องยายแพ้วไปใส่มา200ได้เมื่อคืนนี่ แล้วก็มีรับเชิญใหม่พัชรีไปด้วย
ค่ะ
เนี่ย
คุ้มมาก
ของกิน
200ทั้งใหม่ทั้งแพรวพราว
แมนถือว่า
แต่พ่อคนหลายพี่น้องเบิ่ง
แมนถือว่าคุ้มแห้งพี่น้อง
ค่ะ
ม่วนคักเลยเนาะเมื่อคืนเนาะม่วนทุกมื้อเลยเนาะแล้วแม่แพรวก็ได้อัปเดตชุดใหม่ตัวเองด้วยนะวันนี้ ก็มาในลุคแบบสีขาว
ช่วงนี้ช่วงวาไรตี้ของแพรวพราวแสงทองแต่สิเป็นชุดแนวนี้นะคะส่วนมาก
แมน เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เป็นชุดออกแนวเซ็กทรงเซ็กซี่อะไรหน่อยเนาะ
อ่า
เมื่อคืนก็ปะทะกับใหม่พัชรีนะคะ
เย็นนี้ก็รอดูว่าจะมีอัปเดตใส่ชุดใดแล้วก็
เย็นนี้ก็ปะทะกันอีก
แมนค่ะปะทะกันอีกสำหรับแพรวพราวกับไมค์พัชรีค่ะ
แมนค่ะพี่น้อง ยังไง เราจะมาพูดถึงประเด็นที่ว่าทำไมน้องเพลงพิมพ์ลดา ไปนอนกับแม่แพรวแค่นี้เขาก็เอามาเป็นดราม่า
มันมีคอมเมนต์ไงพี่กุ๊ก
คอมเมนต์แล้วแม่แพรวก็ไปเห็น
คือบ่ได้เมนว่าบ่ได้เมนเป็นคำถามเมนเป็นคำแบบ
เออ คอมเมนต์ว่าเป็นอย่างพิเศษแมน
พิเศษอิหยังก่อนหมู่เออมีหยังพิเศษก่อนหมู่ติ
มีความพิเศษอะไรทำไมแพรวพราวกับน้องเพลงสนิทกันกว่าคนอื่นทั้งที่น้องเพลงเพิ่งเข้ามาใช่ไหม
เออ ใช่
คำถามประโยคนี้ใช่ไหมแล้วแม่
ประมาณนี้ค่ะ
แล้วแม่แพรวก็เลยมาตอบพร้อมน้องเพลงแมนบอ
ค่ะ
ว่าพิเศษอหย่างน้องเพลงคือไดมาอยู่กับแม่แพรวขึ้นรถกับแม่แพรวไปกินไปนอนกับแม่แพรวกว่าคนอื่น
เออ มีเหตุผลอะไร
มีเหตุผลอะไร
มันก็อัดคลิปออกมาชี้แจงให้เราได้รู้
อ่า ใช่ แม่แพรวก็บอกว่าดราม่าทำไมน้องเพลงได้มานอนกับแม่แพรวนี่ค่ะพี่น้องสิเปิดให้ฟังค่ะพี่น้อง
ค่ะ
อืม
นะคะก็เห็นอยู่คอมเมนต์หนึ่งแบบว่าสวัสดีค่ะวันนี้มาอัปเดตกับน้องเพลงนะคะก็เห็นอยู่คอมเมนต์หนึ่งแบบว่าเอ้ยเป็นทำไมแบบว่าเห็นน้องเพลงมากับบอสบ่อยทั้งที่แบบว่าคือบ่ได้ไปนำนักร้องคนอื่นดูพิเศษกว่าคนอื่นนะอะไรอย่างเงี้ยที่จริงนะคะที่จริงก็คือน้องกับนั่งรถบัสนั่งพีพีแหละพี่น้องแ
นี่ไง อืม
ค่ะ
ต่ว่าคือแพ้วน่ะให้น้องมานำแพ้วเพราะว่าบางเทื่อมันมีงานถ่าย MV มีงานเข้าห้องอัดแต่กับอีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็อยากให้น้องได้ฝึกคืออยู่นี่นะเขาได้พูดได้คุยได้เว้า
อืม อืมอยู่ด้วยกัน
บางทีเราก็มีการถ่ายคลิปถ่ายอะไรด้วยสินะพี่น้อง
ใกล้ชิดกันอืมถูก
มันก็ง่ายแต่บางเทื่อน้องก็ไปนั่งรถบัสอยู่บางเทื่อก็มานำแม่แพ้วจังสินะ
อืม
มันก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่เพราะว่าบ้านหลังนั้นก็คือมันก็หลายคนละกันนอนก็มันก็อัดกันหลายคนแล้วเรา
อืม
ค่ะ
ก็แบ่งๆมานอนบ้านหลังนี้ด้วยจังสินะพี่น้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่น้องก็บ่ต้องดราม่าอีหยังก็คือทุกคนก็อยู่ในความดูแลของแม่แพรวอยู่แล้วอยู่ในสายตาอยู่แล้ว
อืม เออ ในสายตา
บ่ได้ไปใช้
อืม
แม่กับเบิ้งลูกมิต่อไปนี่สิมีลูกอะไรเบิ้งแม่แต่ว่าหมู่บ้านนี่เด้เขินผู้บ่าวอันเพิ่นชื่อหยังก่อนอัน90ลูกทุ่งรักไทยแหมอะไรจัง
อืม อืม อืม
เห็นรูปปะคะโอ้ยมีรูปนะฉันจะไปแกงอยู่
อืม
เปิดภาษานี่กำลังเป็นสาว
เออกำลังเป็นสาว
กำลังเป็นสาวแม่ก็กำลังเป็นสาว
ค่ะ
แม่กับสาวโสดนะจ๊ะ
พี่น้องก็มีอย่างมุ่งไปไม่ได้เฮ็ดงานแล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวจะมีอะไรเซอร์ไพรส์
อืมอืม
FC
นั่น
โอ้
ช่วงปิดวงรับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนและ FC ก็ต้องแบบตื่นเต้นแน่นอน
ช่วงปิดวง แสดงอะไรเนาะ
ม่วนค่ะ จะม่วนไปนะ
และก็คือวิหลายพี่น้องรอติดตามด้วยเห็นมุข่อยว่างก่อนตอนนี้คิดงานไปแล้วคิดงานไปหลายแห่ง
ปิดวงเดือนไหนเนอกมิถุนากรกฎา
นี่เบิ้ ง มีการพกโลชั่นน้ำหอม
เออไปขายของ
อื
โตเกียว
ม
ก็คือถ้าช่วงปิดวงเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ถ่าย
พร้อม
FC แล้วคิดคอนเทนต์ไว้แล้ว
อืม อ่า
เออแล้วก็ยังไงพี่กุ๊กสรุปประเด็น
ประเด็นก็คือ
เออ
คนจะจับตาแม่แพรวกับน้องเพลงตลอด ตั้งแต่มีดราม่าแม่แพรวน้องเพลงก็มาคู่กันเลยแม่แพรวก็พยายามออกมาปกป้องน้องในทุกๆเรื่องค่ะพี่น้องพยายามออกมาชี้แจงเนาะถ้ามีโอกาสก็ออกมาพูดในเรื่องนี้ก็คือคนอะคอมเมนต์แกเห็นอยู่คอมเมนต์หนึ่งว่าทำไมพิเศษอะไรกว่าคนอื่นเพิ่นก็ได้ตอบแล้วว่า
ค่ะ แม่น ค่ะ
เพราะว่าร่วมงานกันน้องเพลงน่ะจะรับเชิญกับแม่แพรวบ่อย แล้วก็ถ่ายงานถ่ายเพลง
ใช่ ต้องไปถ่าย MV ถ่ายงาน
ถ่ายเพลงถ่ายงานแล้วก็ถ่ายคลิปบ่อย น้องเพลงน่ะก็เหมือนว่าพอเข้ามาอยู่กับแม่แพรวเนาะตอนแรกก็อยู่กับแม่แพรวพอวิกแม่นบ่ล่ะพอวิกแยกทางกันแล้ว ก็อยู่เลือกอยู่กับแม่แพรวแล้วแม่แพรวก็ต้องดูแลในเรื่องงานหลายๆอย่างคิวงานแล้วก็สอน
ค่ะ
คอยบอกคอยสอนน้อง ปรับปรุงหนุ่มนู้นอย่างนี้นะการทำงานการร้องเพลงการนู่นนี่นั่นต้องบอกอยู่แล้วเพราะว่าน้องเป็นน้องใหม่
น้องยังเด็กด้วย อายุ 17จั่งซี้บ่ทันได้
แมน น้องใหม่
บรรลุด้วยซ้ำ
ใช่ก็คือต้องคอยบอกคอยสอนอยู่แล้วค่ะพี่น้องต้องดูแลเป็นพิเศษด้วยสมัยเนาะต้องดูแลแมนต้องดูแลอยู่แล้ว
ค่ะ แม่น ดูแลเป็นพิเศษล่ะเอาง่ายๆซะ
แล้วบวกด้วยงานน้องน่ะ ส่วนมากก็จะคู่กับแม่เนาะแม่แพรวเนาะเพราะว่ามือก่อนน่ะเห็นบอกไป
ค่ะ ลูกทุ่งสแควร์ด้วยกัน
ลูกทุ่งสแควร์ก็ไปด้วยกันแล้วก็ใส่ชุดแม่ลูกคู่กันสีชมพูหวานแหววค่ะพี่น้อง
สุดคู ล นั่นแหละ
แต่ว่าแฟนคลับเขาน่ะบ่ได้มีอย่างเดียวแฟนคลับนะก็ดีให้กำลังใจตลอดแต่แฟนคลับแต่คนที่ไม่ชอบไม่ได้เรียกแฟนคลับหรอก คนที่ไม่ชอบเขาก็จะพูดแซะอันนี้อยู่ตลอดพิเศษอะไรเขามาแซะอยู่ตลอดมันก็เป็นธรรมดา
เข้ามาดูเข้ามาส่องแล้วทำไมเออ
เพราะว่าคนดังคนมีชื่อเสียงยังไงมันก็ต้องคู่กับดราม่า
แม่นค่ะ
แม่นบ่ล่ะเพิ่นกะพยายามปล่อยผ่านบ่ค่อยมีหยังดอก แต่ว่าแฟนคลับนี่แหละก็เลยมาเม่นให้กำลังใจหลายหลายว่าแม่แพรวอย่างเงี้ยแปลกเนาะเจ้าของวงเขาจัดสรรยังไงก็คือเขาเห็นสมควรแล้วค่ะรักเขาก็ดูแลเขาแล้วก็ชมเขาค่ะ
แม่น
อย่าไปตีเขาค่ะสิแม่
เออ
ก็เหมือนว่าศิลปินไผศิลปินมันนั่นแหละเนาะซ้ำแม่เนาะ
แม่นแล้วแพรวพราวแม่แพรวน่ะเลาก็บ่แม่นเด็กน้อยเลาใหญ่แล้วเลารู้เรื่อง
แม่น แกเป็นเจ้าของวง
เจ้าของวงด้วยซ้ำ
แมนแกจะจัดสรรแกจะเอาใครมานอนด้วยแกจะเอาใครมาสอนก็ไม่ผิดเพราะว่าแกเป็นหัวหน้าวงแกจะสอนจะสั่งสอนลูกๆในวงน้องๆในวงอะไรใครก็ได้เอามาอยู่ด้วยก็ได้แกไม่ผิดก็อย่าไปจัดสรรให้เพิ่นเหาะให้เพิ่นจัดสรรของเพิ่นเองให้เพิ่นจัดระบบเพิ่นเองเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ตอบให้พี่น้องฟังแล้วเนาะเฮาก็เข้าใจอยู่ว่ามันมีแต่คนอยากจับผิดอยากจะดราม่า
เออ ค่ะ อืม แม่นค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงจับผิดคือกัน เพราะว่าก่อนมีดราม่าก็ไปนำกันคือกัน
แม่นก็ไปนำกันก็พยายามคอยบอกคอยสอนน้องนั่นแหละก็เหมือนเป็นผู้ปกครองอีกคนนึงของน้องเพลง
เออ แม่นค่ะ
เป็นทั้งหัวหน้าเป็นทั้งแม่เนาะเป็นทุกอย่างอะถือว่าเป็นทุกอย่าง
ส่ำแม่ล่ะ เทียบอายุแล้วส่ำแม่เลย
แม่น
ส่ำแม่ผู้หนึ่งเลย
คือน้องเพลงได้ของขวัญเมื่อก่อนอะเห็นน่ะแฟนคลับเพชรไห้ที่มันเป็นกล่องของขวัญ
ค่ะ
ที่มีรูปน้องเพลงยืนอยู่นะ
อ๋อค่ะค่ะ
แม่แพรวก็ได้เห็นไหม
อ๋อเห็นเห็นเห็น
แฟนคลับน้องเพลงน่ารักนะเวลาทำอะไรมาให้ก็ทำมาฝากแม่แพรวด้วยแล้วก็ทำแม่แพรวน้องลลิตาน้องโตเกียวเป็น3คนในการ์ตูนตัวนั้นน่ารักแห้งเพิ่นมา
นั่นแหละ
เปิดให้เบิ่งเลยแบบน่ารักแม่
เพิ่นฮู้ให้เพิ่นแยกแยะในจุดๆนี้เพราะว่า
แมนแฟนคลับเขาแยกแยะได
เออ้ใช่บางคนเข้ามาก็นี่แหละมาคอมเมนต์คำถามที่มันบ่เป็นตาถาม
เรื่องงาน แมนคอมเมนต์ที่ไม่เป็นแต่อันนี้ก็คือเอามาด่ามาเบิร์ดสมาอ่ะแบบเพิ่นมาแหละสิหายใจก็ด่ามาสิย่างไปใส่ก็ด่ามา
เออ อืม
ใส่ไม้ก็ด่ามา
ดราม่าแล้ว
คันคนมันแบบว่า
เต้น2 วิก็ดราม่า
ก็ด่ามาอ้าวเต้นน้อยนึงเต้นน้อยนึงก็ว่าโอ้ยเต้นแต่ท่าเดิมเต้นท่าเดิม
เออ
ไม่สวยไม่อะไรก็ด่ามาเพิ่นทั้งที่เพิ่นก็เฮ็ดแนวนี้มาเต้นดนสายหมอลำสิ่งแม่พี่น้อง
ตั้งแต่ อันนี้เห็นเด้อแต่ติดตามแพรวพราวมาแต่แรกๆแต่ท่านได้มีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พู้นเด้อเต้นท่านี้
แล้วก็เต้นท่านี่แล้วก็ม่วน entertain ของเราแนวนี้แต่ใดไม่ผิดแล้วก็น้องเพลงทำเหมือนแม่แพรวก็ไม่ผิดเพราะว่าหมอลำซิ่งเขาก็ต้องร้องแล้วก็เต้นค่ะเขาไม่ได้แบบว่ามายืนสวดมนต์ให้คุณฟัง
แม่นค่ะ นั่นแหละ อืม อู้ถ้าไปเจอหมอลำซิ่งศาสตร์เก่าๆอ่ะที่ว่าฟ้อนเกี่ยวกันพวกเจ้าสิบ่อน
แมนอุ้ยตะกี้แห้งคักก้มดมเกี่ยวแบบอันนั้นแน่แต่นี่ยัง
เออ แม่น ศาสตร์หมอลำซิ่งตะกี้เนาะ
แมนแมนเดี๋ยวนี้เขาก็ยัง
ซุมื้อนี้เพิ่นบ่มีค่อยมีแล้ว
แมนนั่นแหละเขาก็แบบว่าสมัยใหม่ก็คือคนก็เอาไปเปรียบว่าเป็นโคโยตงโยตีบ้างเป็นพี่ตรงพี่ตีหลายแนวเปรียบว่ามาเต้นมาอะไรเหรอเอาเขาหมอลำซิ่งเขาสาย
นั่นแหละ แม่นเห็นอยู่ค่ะ
entertain เขาก็เต้นให้เจ้าม่วน
เราบ่แม่นลูกทุ่งอินดี้เราเป็นหมอลำซิ่ง
แมนค่ะพี่น้องให้เข้าใจ
เราเป็นหมอลำหมู่นำ
แม่นอีหยังก็อย่าสิเอามาเป็นดราม่าเบิดหลาย
นั่นแหละ
โฟกัสที่ผลงานดีกว่าที่การลงการร้องการแสดงให้คุณดูดีกว่านะโฟกัสดีกว่าว่าเขาเก่งแค่ไหนเขาหญิงแกร่งแค่ไหนแพรวพราวนี่คือหญิงแกร่งแห้ง
แม่นค่ะ ให้เสพผลงานซะอันนี้ขอร้องทุกคลิปเนาะ
แม นขอร้องค่ะพี่น้อง
ให้เสพผลงานของคุณแม่แพรวพราวแสงทองซะค่ะ
ค่ะ เป็นกำลังใจให้เนาะเป็นกำลังใจให้พี่แพรวพราวแสงทองแล้วก็น้องเพลงพิมพ์ลดาแสงทองเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ยังไงก็เราก็พยายามจะทำแบบว่าหาข่าวอะไร safe ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเป็นกำลังใจให้ตลอดแหละ
แม่น
โอเคสำหรับวันนี้เราสองคนก็อัปเดตข่าวสารแค่นี้ละค่ะพี่น้องไปละค่ะบ๊ายบาย